สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ที่ สถานที่ ขายขยะรีไซเคิลหมายถึงขายกระป๋องเนาะ ก็เก็บไว้1เดือนนะคะ แล้วก็เอามาขายแต่ละเดือนก็เอามาขายหนึ่งทีเนาะเก็บมาจากร้านอาหารไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันมีพี่ๆเขาแยกขยะให้เป็นประจำเลยเนาะที่นี่ส้มเปลี่ยนสถานที่มานะคะ เพราะว่ามีคนแยกขยะให้ตรงนี้เนาะ มีคนแยกกระป๋องให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้เยอะเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็จะเป็น สถานที่ค่ะสถานที่นะคะ ก็จะมีคนขนลงรถให้ด้วยบางครั้งนะคะ ทุกคน เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอเมริกาเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ คนนี้เขาก็ช่วยเป็นประจำเลย นี่นะคะ นี่เลยตู้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ที่อเมริกาก็จะมีคนเอาตู้คอนเทนเนอร์มาจอดไว้แบบนี้เพื่อรับซื้อขยะรีไซเคิลตามซอกมุมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือว่าตามห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะมีคนมาวางตู้ไว้เป็นจุดๆค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าใกล้บ้านตัวเองมีขายที่ไหนได้บ้าง ลองเข้า Google แล้ว search คำว่า recycling near me ก็จะมีเด้งขึ้นมาว่าขายได้ที่ไหนบ้างใกล้บ้านเราค่ะ
วันนี้หัวฟูหน่อยนะคะ เพราะว่าทำหลายอย่างเลยกว่าจะได้หยุดงานนะคะ ก็เลยทำหลายอย่างเนาะ
วันนี้ส้มมีกระป๋องไม่เยอะนะคะ ก็เพราะว่ามีแต่ขวดไวน์แล้วก็ขวดเบียร์ค่ะ พวกขวดแก้วพวกนี้ขายได้ไม่เยอะเนาะหมายถึงว่าได้ราคาไม่ดีนะคะ ใช้เวลาไม่นานพี่ๆก็แยกกระป๋องให้ส้มเสร็จเนาะนี่ก็จะเป็นขวดและกระป๋องทั้งหมดที่ส้มมีค่ะ เอาขึ้นตาชั่งเลยเนาะตอนนี้นะคะ และแล้วส้มก็ได้เงินมาค่ะ วันนี้ได้ไม่เยอะเนาะประมาณ 43 ดอลลาร์ ถ้าจะตีเป็นเงินไทยก็เอาไปคูณ 35 บาทได้เลยเนาะรวมทั้งหมดก็จะได้เป็น 1,500 บาทค่ะ และทุกๆ ครั้งที่ส้มได้เงินมาก็จะเดินเข้าปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อเครื่องดื่มให้พี่ๆเขาเพื่อเป็นสินน้ำใจที่เขาช่วยแยกกระป๋องจ้า